สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ยื่นสอบเส้นทางการเงิน ทนายอั๋น ยื่น DSI สอบเส้นทางการเงิน ทนายตั้ม หลังถูกกล่าวหา รับเงินครึ่งล้านจาก FC ลุงพล นายภัทรพงศ์สุภักษร หรือทนายอั๋นบุรีรัมย์แจ้งผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว วานนี้ สี่ เมษายน หกหก ระบุว่าจะยื่นหนังสือต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI เพื่อขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มในวันนี้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ เรียนแจ้งสื่อมวลชนทุกสำนักครับ วันนี้ ห้า เมษายน หกหก เวลา สิบนาฬิกา ทนายอั๋นบุรีรัมย์จะไปยื่นหนังสือต่อ DSI กรณีขอให้ตรวจสอบสถานะทางการเงินของทนายตั้ม ส่วนสาเหตุที่ทนายอั๋นต้องยื่นหนังสือถึง DSI ในครั้งนี้ เนื่องจากเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา ทนายอั๋นได้นำหลักฐานซึ่งอ้างว่าเป็นสลิปการโอนเงินที่แฟนคลับสองคนของลุงพล ชัยพลวิภา ซึ่งอยู่ที่อเมริกาและแคนาดาได้โอนเงินมาช่วยเหลือเรื่องคดีจำนวน ห้าแสน บาท เข้าบัญชีมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคมของทนายตั้ม ต่อมาวันที่ สอง เมษายน ทนายตั้มได้ออกมาตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เข้ามารอคำตอบเกี่ยวกับการออกมาเผยข้อมูลของทนายอั๋นว่าสลิปปลอมครับ เรื่องนี้ไร้สาระมาก ผมเคยเอาบัญชีมูลนิธิกลางไปรอบหนึ่งแล้ว ตอนนั้นบอกโอนมา สิบ ล้าน ล่าสุดวันนี้ สี่ เมษายน หกหก ลุงพลได้ออกมายืนยันว่าได้พูดคุยกับแฟนคลับสองคนดังกล่าว ทางแฟนคลับได้พูดคุยกันว่าหากจะทำคดีลุงพลจะคิดเท่าไหร่ ทนายตั้มจึงประเมินและส่งใบเสนอราคาไปบอกว่า สาม ล้านบาท แฟนคลับที่อเมริกาและแคนาดาบอกว่าราคาสูงเกินไป ทนายตั้มจึงยอมลดให้เหลือ สอง ล้านบาท และบอกกับแฟนคลับให้โอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิทนายเพื่อประชาชน หลังจากนั้นแฟนคลับก็ได้เชิญชวนระดมทุนบรรดาแฟนคลับลุงพลให้ช่วยกันบริจาคผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิของทนายตั้ม ทั้งนี้จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทนายอั๋นมายื่นให้ทาง DSI ตรวจสอบข้อเท็จจริง และหากทนายตั้มบริสุทธิ์ใจจริง ก็ขอให้เอา statement ธนาคาร ช่วงที่ทนายตั้มไปบ้านกกอก เมื่อ หกถึงเจ็ด เดือนออกมาเปิดเผยต่อสาธารณชน ก็จะรู้ว่ามีการโอนเงินจริงหรือไม่ ส่วนกรณีที่ทนายอั๋นได้ทำหนังสือร้องเรียนต่อนายกสภาทนายความ เพื่อให้ตรวจสอบพฤติกรรมของทนายตั้มว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดมารยาททนายความหรือไม่นั้น ขณะนี้สภาทนายความอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ